เอาละครับผู้ชมครับคลิปนี้พามาชม Honda City ที่ผ่อนแค่เดือนละ 6,900 บาทในเรทฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะครับคันนี้ Honda City ตัวพันเทอร์โบรุ่น S นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นปี 2021 สีเทาดำคันนี้กับเลขไมล์แค่ 102,000 โลนะครับนี่ฮะพี่ไฟหน้าได้มาเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับผิวพรรณบอดี้สวยงามนะครับกระจก part เดิมจาก Honda นะฮะรับประกันให้ว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันนี้ภายในสวยๆนะฮะออปชั่นครบๆได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับออปชั่น detail แล้วก็สภาพโครงสร้างเป็นยังไงนะฮะแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้ผมพามารับชม Honda City ตัวพันเทอร์โบรุ่น S นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นปี 2021 สีเทาดำคันนี้นะฮะเป็นรถเข้าใหม่ครับเพิ่งเข้ามายังไม่ผ่านการปรับสภาพใดๆนะผมเอามาถ่ายสภาพแรกรับให้พี่ๆรับชมนะครับเพราะว่าคันนี้เด็ดจริงๆนะครับกับราคาเสนอขายแค่ 409,000 บาทถือว่าคุ้มมากนะฮะกับเลขไมล์ 102,000 โลนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,900 บาทตลอดอายุสัญญาด้วยนะครับและที่สำคัญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.69% นะครับใครที่มองหารถยนต์สักคันไว้ใช้งานที่ราคาประหยัดแล้วก็ได้โฉมใหม่ไปใช้งานด้วยแล้วนะฮะคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามารับชมออปชั่นนะครับ detail ภายในภายนอกแล้วก็ตัวโครงสร้างตะเข็บเม็ดอาร์คกันรอบคันนะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับนี่ฮะโอ้โหด้านหน้านะครับได้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะฮะปนกับหลอดฮาโลเจนที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้นะฮะนี่ครับกระจังหน้าตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมตามสไตล์ Honda เลยนะครับคันนี้ได้เป็นโฉมปี 2021 เป็นโฉมใหม่นะครับป้ายทะเบียน1ขน718นะครับสีเทาดำมีแค่หนึ่งเดียวในบริษัทเลยนะครับสีสวยมากชมได้เป็นผิวเดิมนะสีเดิมด้วยนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆให้พี่ๆเลยนะครับเดี๋ยวช่างเขาเนี่ยต้องเอาไปปรับสภาพพร้อมขายนะครับปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับใหม่เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนรับประกันให้ นะครับ บริเวณฝากระโปรงด้านหน้านะครับเหลี่ยมสันตัวรถสวยๆคมๆแบบนี้ครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะนี่ครับสภาพแรกรับยังใหม่กริบขนาดนี้นะครับถ้าเกิดว่าปรับสภาพเสร็จพร้อมขายแล้วเนี่ยโอ้โหสวยกริบแน่นอนนะครับภาษีพรบผมต่อให้ครบนะฮะใช้ยาวๆถึงเดือนพฤศจิกายนปี 68 เลยนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับ 1,000 เทอร์โบรุ่น S นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับเป็นอีโคคาร์ที่ถือว่าอัตราการเร่งเนี่ยดีมากๆแรงนักชมเครื่องเทอร์โบนะครับ บริเวณซุ้มปุ่งล้อนะครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับนี่ฮะพวกรอยคราบต่างๆนะครับเดี๋ยวเขาเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดนะชมนะครับเก็บงานขัดสีใหม่ให้ทั้งหมดนะฮะรถเราขายแบบปรับสภาพนะครับไม่ได้ขายแบบรถบ้านขายตามสภาพทั่วไปนะครับปรับสภาพให้ใหม่ทั้งหมดพี่ๆรับประกันได้นะครับ อ่ะมาที่กระจกข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถครับนี่ฮะมีหลอดไฟเลี้ยวข้างๆด้วยนะคันนี้ล้อเป็นล้อกระทะนะครับชมนี่ของเดิมแท้จาก Honda เลยเนื่องจากเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเขาจะให้เป็นล้อกระทะมานะครับพี่เอาไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กได้นะได้เป็นขอบ15นะครับ ยางสวยๆแบบนี้ดอกยางลึกๆครับชมนี่ฮะโอ้โห โช้คอัพด้านล่างนะช่วงล่างเดี๋ยวเขาต้องเอาไปทำความสะอาดใหม่ให้นะครับนะแต่ว่าพี่ได้ของเดิมแท้โรงงานแน่นอนครับชมนะฮะคันนี้ปุ่ม push start อะไรต่างๆจัดมาเป็นครบๆนะฮะข้อดีของคันนี้เลยนะครับพี่จะได้ปุ่ม push start แล้วก็ภายในเนี่ยระบบเครื่องเสียงเดิมแท้โรงงานเดิมทั้งคันนะครับน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยครับชมเมื่อกี้ผมตรวจรถให้รอบคันแล้วนะครับกระจกก็ของ part เดิม Honda ครับพี่นี่ดูนะฮะ part เดิม Honda นะครับคันนี้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนพี่ๆสบายใจได้นะฮะที่บริษัทออโต้นะครับเราไม่มีย้อมแมวขายพี่ๆแน่นอนนะครับไฟท้ายครับได้มาเป็นโคมไฟรมดำแบบนี้สวยๆนะครับได้มาเป็น LED นะฮะแล้วก็ตัดสลับกับเป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะฮะสวยงามมากโคมไฟใสๆสวยไม่มีรอยแตกร้าวนะครับมาพร้อม ไฟทับทิมนะครับซ้ายขวาเลยนะครับโลโก้ City โลโก้ Honda อยู่เดิมๆครบๆแบบนี้คันนี้เครื่องยนต์ iVTEC Turbo นะครับถือว่าอัตราการเร่งเนี่ยดีมากๆนะฮะกระจกด้านหลังนะครับ part เดิมจาก Honda นะครับไล่ฝ้ามันชัดๆแบบนี้ไฟเบรกตัวที่3อยู่ตรงกลางมาพร้อมเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับนี่สวยงามจริงนะครับคันนี้สีเทาดำนะฮะสีเนี่ยค่อนข้างสวยเลยใครที่ชอบ รถโทนมืดๆนะครับมาจับมาจองคันนี้กันได้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับต้องไปเปิดจากข้างหน้านะชมอ่ะ ใครที่อยากได้นะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียว นะครับฟรีดาวน์เนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เดือนละ 6,900 ประมาณนี้นะฮะไม่ข้าม 7,000 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ารวมค่าประกันอะไรแล้วเนี่ยประมาณ 7,000 นิดๆ 7,100 7,200 ประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้แน่นอนครับชมเพราะว่าเรามีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้พี่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆเครดิตดีนะไม่ติดเครดิตบูโรนะครับคันนี้เงินเดือน14,000 นะครับออกคนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะผ่านง่ายๆนะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรแค่นั้นเองนะครับ มาครับที่ห้องเก็บสัมภาระนะครับกว้างๆแบบนี้ครับพรมสักหลาดไม่มีรอยฉีกขาดโอ้โหสภาพสวยจริงนะอันนี้สภาพแรกรับนะคุณผู้ชมนะดูคันหลังนะครับนี่ฮะน็อตไม่มีขยับนะครับคันหลังไม่มีบิดเบี้ยวคดงอครับสบายใจได้นะพี่จะได้รถเกรด A นะครับที่การใช้งานเนี่ยยาวนานคงทนนะครับพี่ดูน็อตฝาท้ายดิ น็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยประแจขันไขขยับเลยเนียนกริบเลยนะชมนะครับรถเพิ่งปี21เองนะครับออกมา เท่าไหร่อ่ะ4ปี นะครับเฉลี่ยการใช้งานต่อปีก็ประมาณ 25,000 โลประมาณนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับพี่ดูนะครับฝาท้ายเนี่ยสปอตแมนดาร์กยังเห็นคมชัดแบบนี้อยู่เลยไฟท้ายเดิมนะครับไทโคอิโตะฮะชมนี่ ขอให้ดูนะครับเสียงใสๆแจ๋วๆแบบนี้นะครับไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนไม่มีชนท้ายมานะครับสบายใจได้นะเดี๋ยวผมเปิดด้านล่างให้ดูนะครับด้านล่างนะครับมาพร้อมล้อไหลยางไหลให้เรียบร้อยเครื่องมือต่างๆมาครบเลยนะครับนี่นะโครงสร้างต่างๆนะครับไม่มีตัดต่อตัวรถแน่นอนนะชมนะซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่สวยๆแบบนี้ครบๆนะครับสบายใจได้นะฮะใครอยากได้นะครับอยากมาทดลองขับหรือว่ามาดูรถตัวจริงเนี่ยสามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0888994496 นะครับ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ TOPPRP92 นะครับผมท็อปออโต้เนี่ยยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลยนะครับใครกำลังหารถคันแรกอยู่นะครับนะมาเอาคันนี้ไปได้เลยคุ้มจริงนะฮะ 409,000 บาทได้ซิตี้ตัวพันเทอร์โบปี 2021 สีเทาดำไปใช้งานเลยนะครับกระจก part เดิมนะทุกบานเลยนะสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างนะฮะ ดูรถมือสองนะครับต้องดูโครงสร้างเป็นอันดับแรกเลยนะครับประกอบการตัดสินใจนะชมนี่ฮะ โครงสร้างนะครับสปอร์ตไม่นักเรียงสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะที่ดูนะครับเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้นะครับไม่มีการพลิกคว่ำหรือว่าชนด้านข้างฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาเช็ครถรอบคันไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับน็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะทั้งบนและล่างนะสติ๊กเกอร์บอกความดันลมยางนะอยู่สภาพเดิมนะครับเจ้าของเดิมเติมลมยางไนโตรเจนนะครับรู้สึกคันนี้จัดซื้อบอกผมมาว่าเป็นรถหน่วยงานด้วยนะครับรถหน่วยงานปลดระวางนะผู้ชมการดูแลรักษา maintenance ทุกอย่างนะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตามระยะแน่นอนพี่ๆดูบริเวณตัวนงตัวน็อตนะครับนี่ฮะ ไอ้รอย mark แต้มอย่างเงี้ยเป็น mark แต้มจากศูนย์นะที่เขาตรวจเช็คมานะครับ นะสบายใจได้นะครับพี่จะได้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ไปใช้งานเลยนะครับการใช้งานเนี่ยยาวนานกว่ารถบ้านทั่วไปแน่นอนนะครับ อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ฮะสปอร์ตเมนอาร์คเรียงสวยแบบนี้นะครับ สีก็สีเดิมนะครับไม่มีการพ่นสีทับมาแน่นอนนะครับ อ่ะให้ดูครับนี่ฮะรอยคีบระบบโรงงานนะครับอยู่ในขั้นตอนการผลิตแสดงว่าเดิมแท้แน่นอนไอ้รอยตรงนี้ต้องมีนะครับทุกคันนะที่ robot เนี่ยเขาคีบตัวรถเนี่ยไปจุ่มถังสีในขั้นตอนการผลิตนั่นเอง นะครับที่ดูภายในดิ นะครับกว้างมากชม นะฮะและสภาพเบาะเนี่ยใหม่กริบเลยนะผมต้องแจ้งแบบนี้คันนี้ยังไม่ผ่านการปรับสภาพใดๆพี่ๆดูเอาแล้วกัน นะฮะใหม่มากชม นะฮะโอ้โหผ่อนแค่เดือนละ 6,900 นะครับน่าสนใจนะถือว่าน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ๆเลยนะครับ มาครับนี่ฮะโอ้โหสปอร์ตแม่น้ำนะครับฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับไม่มีชนฝั่งนี้มาเช่นกันนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะฮะก็ออกรถกับบริษัทธออโต้ได้นะครับซื้อรถกับผมได้นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะฮะ มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะ Honda City ตัวพันเทอร์โบนะครับก็ถือว่าอัตราการเร่งดีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะผู้ชมนะครับขับขี่ในเมืองนะครับขับไปทำงานขับไปเที่ยวนะตามสถานที่ต่างๆนะครับอย่างเพื่อนผมเนี่ยคนหนึ่งนะใช้ตัวพันเทอร์โบนะครับผมไปจังหวัดน่านนะแบบโอ้โหขับขึ้นลงภูเขาเนี่ยได้สบายๆเลยนะไปเที่ยวน่านช่วงนั้นนะครับก็แจ้งไว้นะนี่ครับน็อตเสาบี้นะครับไม่มีร่องรอยขันไขขยับทั้งบนและล่างนะครับแผ่นเพลทเนี่ยอยู่สภาพเดิมเลยไม่มีรอยแกะแงะนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะครับตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับบริษัทเรานะครับรับซื้อเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับรถทุกคันเนี่ยตรวจสอบได้นะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ พาชมโครงสร้างกันรอบคันเรียบร้อยนะครับอันดับต่อไปเนี่ยผมขออนุญาตนะขออนุญาตพาชมด้านในนะครับว่ารุ่น S ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะสำหรับออปชันภายในนะครับคันนี้ 409,000 บาทฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,900 ผมแจ้งไว้แบบนี้ผ่อนสบายๆแต่พี่ได้ตัวพันเทอร์โบดีไซน์ใหม่ไปใช้งานนะถือว่าคุ้มค่านะครับและสีนี้ค่อนข้างหายากด้วยนะฮะที่บริษัทเราเนี่ยมีแค่คันเดียวเท่านั้นหรือถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้ตัวท็อปนะตัวท็อปผมก็มีไมล์ 30,000 นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปถ่ายคันนู้นให้ดูนะหรือถ้าเกิดว่าใครงบเท่านี้นะครับ 49,000 บาทนะมาเอาคันนี้เอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับก็มาจับมาจองคันนี้ก็ได้นะตัวท็อปเนี่ย499นะห่างกัน 90,000 บาทนะครับ ด้านในนะครับนี่ฮะได้มาเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้สภาพสวยๆนะครับเบาะเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาไปทำความสะอาดใหม่ให้นะครับออกมาเนี่ยใหม่กริบแน่นอนอบโอโซนมาให้ด้วยนะครับสำหรับกลิ่นภายในเนี่ยไม่มีแน่นอนหอมฟุ้งนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับนี่ฮะสามารถ control เครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับเพิ่มเสียงปรับเปลี่ยน volume ได้ปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับมาพร้อมปุ่ม Push Start ครับชมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าเขาให้ปุ่ม Push Start มาเรียบร้อยแล้วสำหรับ Honda นะครับ Traction Control กันลื่นกันไถลมีให้ครบนะฮะอันนี้ครับแผง ประตูฝั่งคนขับนะฮะกระจกเนี่ยไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ให้นะครับแต่ว่ากระจกข้างนะ พับเองนะครับแต่ว่าปรับแบบไฟฟ้านะครับปรับเนี่ยไฟฟ้าแต่ว่าเวลาเราเก็บเนี่ยเราพับเองนะผู้ชมนะครับเนื่องจากเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ขออนุญาตเข้าด้านในนะครับเนื่องจากผมสตาร์ทรถไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์นะครับทรงสปอร์ตแบบนี้นะฮะนี่ครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ 102,950 กิโลเมตรไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับถือว่าคุ้มมากนะเฉลี่ยการใช้งานต่อปีอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับประมาณ 25,000 โลเท่านั้นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของการใช้งานเลยนะครับ มาที่ระบบเครื่องเสียงนะครับนี่ฮะจะเป็นดีไซน์ค่อนข้างทันสมัยเลยนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้จอกลางมานะครับเนื่องจากเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าเขาให้ระบบเครื่องเสียงมานะครับที่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เวลาพี่ฟังเพลงเนี่ยพี่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับไม่ต้องมองหน้าจอนะเวลาเราแบบ ขับรถนะเราไม่ได้มองหน้าจออยู่แล้วนะครับแต่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับบลูทูธนะส่วนใหญ่ นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากใช้เงินออกรถเยอะนะครับ อยากประหยัดนะฮะประหยัดไปถึง 90,000 บาทนะครับพี่มาจับมาจองคันนี้ได้นะครับแอร์เนี่ยเขาก็ให้แอร์ปรับแบบ manual เรียบร้อยแล้วนะครับดีไซน์ต่างๆเนี่ยทันสมัยมากๆนะฮะมาพร้อมที่เสียบ USB ตรงนี้นะครับแล้วก็รูเสียบชาร์จ power outlet ให้นะฮะ ที่วางแก้วมีให้2ใบครับนี่ปุ่ม Econ Mode มีให้นะ Econ นะฮะแล้วก็ Auto Start Stop นะครับถือว่าประหยัดพลังงานมีให้ในฟังก์ชันรุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเราติดไฟแดงนะเครื่องก็จะดับลงนะครับเหยียบคันเร่งเครื่องก็จะติดเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้ครับชมเบรกมืออยู่ตรงกลางแบบนี้แล้วก็ที่วางของเล็กน้อยนะครับคอนโซลนะครับสวยงามแบบนี้ใหม่กริบเลยอ่ะพี่คิดดูคันนี้สภาพแรกรับ นะฮะใหม่เหมือนแบบปรับสภาพมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมนะฮะ นี่ครับไฟอ่านหนังสือนะครับใช้งานได้ปกติคันนี้แอร์แบ็กให้มาเรียบร้อยนะครับความปลอดภัยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะบริเวณด้านข้างนะครับซ้ายขวานะก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะฮะ อ่ะไปดูด้านหลังกันสภาพเบาะนะครับสภาพเบาะคันนี้นะใหม่มากๆเลยนะครับพี่ดูนะฮะนี่ฮะ คันนี้นะครับเป็น City ตัวพันเทอร์โบนะตัวซีดานนะครับไม่ใช่ตัวแฮชแบ็กนะครับก็เบาะเนี่ยใหม่ๆตึงๆนะครับเบาะไม่มีช้ำนะฮะสภาพแรกรับยังกริบขนาดนี้นะครับมาพร้อม legroom กว้างๆแบบนี้สามารถเหยียดขาได้เลยพี่ดูนะกว้างมาก นะครับแผ่นรองแผ่นอะไรเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับมาพร้อมกระเป๋าจิงโจ้2ใบคู่หน้านะครับด้านบนไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับสบายใจได้ นะฮะอ่ะถ้าใครอยากได้คันนี้นะครับรีบติดต่อผมมานะครับสีนี้เนี่ยมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปเดี๋ยวพี่จะพลาดเอานะครับใครอยากได้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับจองไว้ก่อนได้นะครับเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะฮะผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวนที่สบายใจได้นะครับจองเพื่อมาล็อกรถไว้ก่อนเท่านั้นการลูกค้าการเซลล์ท่านอื่นเนี่ยจองไปก่อนนั่นเองนะครับจองเพียง 3,000 บาทนะครับผมล็อกรถไว้ให้พี่เลยนะครับเดี๋ยวแล้วก็จองเสร็จปุ๊บ จะดำเนินการเรื่องไฟแนนซ์อะไรต่างๆนะเดี๋ยวดำเนินการต่อไปนะครับหรือว่าใครจะซื้อสดนะครับซื้อสดเนี่ยสามารถจัดโอนจัดซื้อได้เลยนะครับรอรับเล่มภายใน 7-15 วันทำการ นะครับ อ่ะยังไม่พอนะครับก่อนปล่อยรถเนี่ยเรามีช่างนะครับจากภายนอกนะฮะมาตรวจรถให้ก่อนนะครับครอบคลุมรอบคันเลยนะครับ ตรวจเครื่องยนต์นะครับเช็คระบบไฟเช็คระบบแบตเตอรี่นะครับของเหลวทุกอย่างนะครับเราเปลี่ยนถ่ายออกใหม่ให้ทั้งหมดนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะครับ 1.0 ลิตรเป็นเบนซินนะครับได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบอัตราการเร่งดีแน่นอนนะครับนี่ฮะสตาร์ทเนี่ยติดชึ่งเดียวนะถือว่าแรงมากๆนะระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD มีครบเลยนะครับที่ดูสภาพคันหน้านะครับน็อตเนี่ยไม่มีขันไขขยับเลยนะคันหน้าเนี่ยไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะ เช็คดูได้เลยนะคันหน้าไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับนี่ฮะน็อตนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันเกาะติดซึมเกาะติดแต่อย่างใดนะครับระบบเครื่องยนต์ต่างๆปกติเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับลอนขึ้นรูปชัดเจนนะครับไม่มีจิ้มหน้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็รูกลมสวยนะครับมาพร้อมฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับราคาประหยัดแต่ว่าได้ดีไซน์ใหม่ๆไปใช้งานนะครับ Honda City ตัวพันเทอร์โบคนใช้ค่อนข้างเยอะและที่สำคัญได้เป็นแบรนด์หลักด้วย Honda นะครับการดูแลการ maintenance ต่างๆเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตามระยะนะค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่เยอะนะครับไม่บานปลายแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับสีนี้สีเทาดำสีสวยด้วยผมแนะนำเลยได้ปี 21 นะครับ โอเคครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Honda City ตัวพันเทอร์โบรุ่น S นะครับปี 2021 แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้รุ่นเริ่มต้นนะครับผมมีรุ่นRS นะครับตัวท็อปเนี่ยเข้ามาใหม่ 3 คันไมล์ 34,999 นะครับไมล์ 120,000นะครับประมาณ 4 กลางๆนะครับมีให้นะสีขาวด้วยนะฮะใครที่สนใจรีบติดต่อทักหาผมได้นะครับที่เบอร์ 0888994496 นะครับผมท็อปออโต้นะครับยินดีให้คำปรึกษา contact ด้านล่างมือขวานะครับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ